สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง THETAR อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำ reaction เมฆาวายุใน EP ที่ 2 นะครับผมก็จาก EP ที่แล้วตอนสุดท้ายที่เฮ้ยเลือดหยดลงไปในอี ก้อนสี่เหลี่ยมๆแล้วเอ้ยมีภาพโฮโลแกรมคนขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องไปดูว่าเป็นใครกันเนาะ นะครับก็โอเคครับไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ตอนที่ 2
等一下，我们带你去一个地方，你用赝品去把真品给我换出来。果然有能耐，可惜，可惜呀。
无名前辈。
ผู้อาวุโสอูหมิง อ๋อ อะไรอะ ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ แต่ทำไมหน้าคล้ายกันนะ
此处是何地？
臭小子，
อ๋ออ๋อ
把黑泵交出来！大侠，救命啊！
你是谁？
别装疯卖傻，
ฟื้นเหรอฟื้นคืนอย่างเงี้ยเหรอ
快交出来，不然就打死你！上！
尔等何人？休要猖狂！
เอออย่ามาอวดดี อ่ะ
俊的功夫，
เฮ้ยงดงามไง
此等身法，莫非就是失传已久的移形换影？
เคลื่อน
无生可畏，看来我轻敌了。白云掌，
อ๋อ ฝ่ามือเมฆาล่องลอย เฮ้ย
怎么回事？
ไม่มีเห็นไม่เห็นปะ มีแค่น้องที่เห็นปะแบบหยดเลือดลงไปเออน่าจะใช่เนาะ
队长，怕不是这小子也有卖能吧？
เฮ้ย Amazing ก็คือน้องเห็นคนเดียวนี่คิดว่า
别跟着我！
你们是什么人？我在哪里？
เหมือนผี
院长，今天我们能见到罗总吗？
天涯，别担心，这一次肯定会见你的。
真美啊！
我们都在地下城出生，从不曾见过这种景象。听说这就是地表原本的样子。
对了，院长，哥哥去哪儿了？好不容易来一趟，我想让他也瞧瞧。
哎，谁知道他在哪儿？天云现在整天神秘兮兮的，不知道从哪儿弄到那么多钱。
您不要责怪哥哥，他做的一切都是为了我。如果不是为了给我看病，
不要多想了，傻孩子。
看这里，看这里，看这里，看这边，来来来，笑一笑，笑一下，谢谢。看这里，看这里，看这里啊，看这边，笑一下，笑一下啊。哎呦，院长你好，这就是步天涯吧？
ปู้เทียนหยา
地下城的下一代就是黑鲸公司的未来。除了赞助麦能高中，我个人也非常关心地下城的孤儿们，对他们的关照一个也不能少啊！
หรอ
站住！
เฮ้ย โอ้โหมึงชนคนอย่างนี้เลยเหรอ นี่หนึ่งที เฮ้ยเก็บเก็บเก็บแอปเปิล นี่ headshot หนึ่งที
你们是什么人？
妈呀！你怎么还跟着我呀？
我在哪里？
这是32号地下城，别跟着我了。
32号，阴曹地府不是才18层吗？
地下城是人住的地方，一共有40座，被小行星撞击之后就只剩下36个了。
เออ
这里是第32个，所以叫32号地下城。这些是基本常识，你怎么都不知道？
น่าจะเป็นคนยุคก่อนที่ดาวจะตกมา
你到底是从哪儿来的？
ใช่ที่ชื่อว่าอินอินอะไรหรือเปล่า
我也没有喝孟婆汤，
ใช่ไหม
那为什么我什么都不记得了？
เออ
在地下城，
อาจจะเป็นคนยุคก่อน
这可来之不易呀。院长别见怪，今天的展会，你们喝的果汁都是宣传的一部分，但是我对孩子们的关心呢，那是真的。
那还请罗总用麦能看一下天涯的病情吧。
ปู้เทียนหยา เอาสรุปน้องผู้ชายไม่ใช่ชื่อเทียนหยาหรอ งง ไม่เป็นไร ดูไปเรื่อยๆ เฮ้ย นวัตกรรม เอา
院长，借一步说话。
不用走开，不管是什么结果，我都可以接受。
你这孩子倒是有骨气啊，只不过你的腿，这么说吧，除非一辈子有持续的脉能注入，否则是无法和正常人一样行走的。
我早就知道了，没关系的。
罗总，工厂那边出事了。
今天就到这里吧，我有些事需要处理。
东西呢？
先生，
ไม่มีจ้า
那小子跑不了的，所有人都在追他。
所有人，你在干嘛？
ทุกคนหนีไปไล่ตามเด็กคนหนึ่ง
去他！如今什么都得靠自己。
เฮ้ย
小子，站住！
เออยิงอุ้ยเงิน รู้
小心！
แกตอนนี้แกช่วยไม่ได้แกเป็นวิญญาณแกเป็นวิญญาณโฮโลแกรม
此暗器威力惊人，中者必亡。
连枪都不认识，哎，看来只能靠自己了。
在此幻世，好像只有你能看得到我。
เออ
不帮你脱此险境，谁来帮我解开满心疑团？
แต่ตอนนี้ไม่มีใครเห็นคุณไง
他面阳背阴，难辨虚实，手持利器，弃而不敢妄动。待他进得5步之内，以虎鹤之形，立时击虚，攻其不备。
เออ เออ
快，机不可失！
不许动！哇，刚才那几下子竟然这么厉害！你是麦能武者吗？
麦能武者是什么？
ลั่น
看来此地并非阴曹地府，
นรกภูมิน่าจะอยู่ข้างล่างอะมั้ง
我还能感觉到人的杀气。
还想往哪儿跑？
你是罗刹的副手，我在展会上见过你。
哼，你是我雇的贼，我自然要当面检验你的本事。
我之前就听说黑金公司有个案子，黑金帮，原来是真的。监守自盗，你就不怕罗刹要你的命吗？
这句话已经宣告了你的死期，把东西交出来，我留你个全尸。
ให้ทำไม
我要拿这东西救人，不像你们拿来做人体实验。
ใช่เอ๋ยอุ้ยอุ้ยน่าจะทำอะไรมันยากอยู่มั้งปืนธรรมดาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยน้องก็ฝีมือใช้ได้นะ อุดเลย อุ้ยแล้วใครจะช่วยได้วะเนี่ยตะลุงโฮโลแกรมใช้ช่วยไม่ค่อยได้
你没事吧？
前辈、高人、大侠，还有什么招式啊？
เท่าไหร่ แล้วคนอื่นไม่เห็นหรอว่าน้องพูดเหมือนพูดอยู่คนเดียว
此人毫无内力修为，却靠这条铁甲手臂发挥如此威力。此地不宜近战，走为上。
เหมือนผีจริงๆเหมือนผี
此人为何能将铁甲嵌入皮肉？
โอ้โหฝังเลยเหรอ
那是外骨骼装甲，专门植入人体，增强人力量的。
ชุดเกราะนอกโครงกระดูก
我之前在工地上见过别的型号，但他身上的战斗型装甲是专门对付地表的变异怪物的。
地表变异怪物。
โอ้โหมันผ่านมากี่ปีวะเนี่ย
地表被撞击后已经完全变样了，
เขาไม่รู้เรื่องเลย
除了卖能舞者，普通人如果不穿上装甲，上了地表，就算不被怪兽吃掉，也会被辐射照死。
小兄弟，你这肩上的刺青，
อุ้ย
这里是我的地盘，你以为能躲得过？
不试试看怎么知道？来来来来啊！
好，泰山崩于前而色不变。我再教你一招擒拿手，以巧取胜。
เออสอนสอนเฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงล่วงมันจะขโมย
里面的东西呢？
ฮะอ๋ออ๋อก็เลือดหยดไปแล้ว
想给我吃了，怎么样？
既然这样，
ผ่าเลย
一点一点
ผ่าท้อง
开膛破肚，
เออ
总能找得到，对不对？
小兄弟，不要放弃，继续战斗。
你说的倒是轻松啊，哎。
那帮无耻政客，一切都是为了作秀。
院长，没关系的，我能得到这只蝴蝶已经很开心了。
เอา
哥哥，你千万不要出事。
天涯，哥哥一定要治好你，
อ๋อเป็นน้อง
然后我们一起去吃大餐。
เอาแล้วใครจะช่วยอ่ะอุ้ย โอ้ อ๋อแล้วใครจะช่วยน้องอ่ะ อ้าวท่อรั่ว
小兄弟，想想你体内的能量，调整呼吸。无关此人亦是肉体凡胎，若能击中其肩头的云门穴，便能破除这条铁甲手臂。
อ่า
你先调整呼吸，
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
麻痹此人战意，待他扑将过来，再听我号令。
สู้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 
<laughs> 小子，我以前像你一样，幻想自己能有脉能，可惜那都是天选之人才有的。放弃幻想吧，下辈子投胎选好点儿。啊！
ดูหน่อยดูก่อนก่อนจะพูดอ่ะ
这是怎么回事？
เอ้ยสิงร่างเหรอสิงร่างได้ น่าจะชั่วคราว
脉能，你竟然觉醒了脉能！
นี่ใครนี่พระเอก เนาะ นี่พระเอก โอ้ย ก่อนจะเก่งมันก็ต้องอย่างนี้ก่อนเนาะสะบักสะบอม อุ้ย
不可能！
ร่างแยก
不可能！不可能！
第五式乌云蔽日。
เออ น่าจะเป็นพลังของพี่แก
第八式云海波涛。
คลื่นสมุทรเมฆา เอ้ย ทำลายเกาะมัน โอ้อะไรเนี่ยสู้ไม่ได้เจาะท่อ สู้ไม่ได้เจาะท่อ
第三式
ตีสั้นชื่อ ตี ฝ่ามืออู้ เรียบร้อย โอ้ น่าจะได้ชั่วคราวมั้งคิดว่าเนาะ แบบหลอมรวมกันได้ชั่วคราว
臭小子！
ดูไว้ อีลุง
多谢前辈搭救。
小子，你叫什么名字？
我叫步天云。
เออเทียนหวิน
巧了，无名之中亦有一个云字。
哦，
เออ
这么巧。
หวินหวินอะไรสักอย่าง ปู้เทียนหวินน้องชื่อปู้เทียนหยางตอนแรกคิดว่าเขาชื่อปูชื่อเทียนหยางเออตอนนี้เทียนหวิน โอเค อ้าว โอเค โอเคครับ EP นี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็สรุปแล้วก็คือ ไอ้ ก้อนสี่เหลี่ยมๆที่อยู่ในปั๊มดำใช่ไหมก็ออกมาเป็น ผู้อาวุโสหวินแล้วกันขอเรียกว่าผู้อาวุโสหวินแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปหาชื่อเต็มอีกทีหนึ่งเนาะก็ออกมาเป็นเหมือนวิญญาณอะ ออกมาเป็นเหมือนวิญญาณแล้วก็ นั่นแหละคือเห็นแค่คนเดียวไงนี่คิดว่าที่เห็นคนเดียวเพราะว่าเลือดอะมันหยด เลือดของน้องอะหยดตั้งแต่ EP ที่แล้วเนาะที่หยดใส่ของอะ ก็เลยน่าจะเป็นน้องคนเดียวที่เห็นแล้วก็คิดว่า ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับน้องแน่นอนอะเรื่องพลังแล้วก็เรื่องของรอยสักตรงแขนด้วยที่ถามแล้วก็ยังไม่ตอบเนาะ แล้วก็ยังโดนอีพวกนั้นไล่ล่า จะฆ่าอยู่นั่นแหละเด็กคนเดียวโอ้โหมันใช้คนโคตรเยอะสุดท้ายมีอีลุงใส่ชุดเกราะนี้มาเนาะก็ เมื่อกี้ก็เล่นพระเอกเราสน่วมเลยเนาะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ ก็อะไรนะ ให้เหมือนผู้อาวุโสอินเขาก็แบบว่าให้แบบสัมผัสพลังงานชีพจรอะไรทั้งอย่างแล้วก็น้องก็พลังมาเนาะ skill พระเอกเนาะ <laughs> แล้วก็เอ้ยพอเรียกพลังงานมาปุ๊บ วิญญาณของผู้อาวุโสก็เข้าไปในร่างไปสิงร่างน้องแล้วก็ใช้กระบวนท่าได้นะเอ้ยอันนี้ เนี่ยในอนาคตนี่ว่าต้องสุดยอดแน่ๆเลยแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าอนาคตเขาอาจจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆก็ได้มั้งนะอันนี้คือการเดาเนาะทุกคน เนาะ EP นี้ก็รู้สึกสนุกขึ้นนะ รู้สึกสนุกขึ้นเนาะก็ต้องรอติดตามกันว่า EP หน้าจะเป็นยังไงแล้วก็ มันจะเป็นยังไงต่อนะครับผมก็ ติดตามชม EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ